รถสดมากนะครับคันนี้รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ สีเดิมทั้งคัน ย้ำนะครับว่าด่วนนะครับ ราคานี้ไปเร็วแน่นอนรถเข้าแล้วนะครับ MU-X นะครับ ปี 2021 1.9 Blue Power นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆสีเดิมทั้งลำนะครับ ไม่ทำสีนะครับคันนี้เดิมๆราคาพิเศษสุดนะครับ คันนี้ขายที่ 799,000 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะครับ ราคานี้เลยนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาเลย รถสดมากนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพ น้องๆป้ายแดงสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังหารถ MU-X อยู่นะครับกำลังจะตัดสินใจซื้อป้ายแดง หยุดดูคันนี้เลย ราคา บอกเลยว่าถูกใจแน่นอน มีสปอยเลอร์แต่งมาให้นิดหน่อยนะครับ รถเดิมๆนะครับ ทั้งลำนะครับ มีของแต่งมา 1 ชิ้นติดรถมานะครับ เซ็นเซอร์ท้าย เซ็นเซอร์ถอยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาด่วนเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าด่วนนะครับ ราคานี้ไปเร็วแน่นอนน็อตไม่เคยแกะนะครับ เดิมทั้งคัน สนใจสอบถามเข้ามาหาพี่อาร์ตได้เลยนะครับ ทาง 0818786695 และทางแฟนเพจ Facebook ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสอง